ตัวแรกเป็นเสียงตีนเตะนะครับ ผสมเฮลิคอปเตอร์นะครับ ยังไม่ได้ผูกนะครับนี่ test ให้ดูนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวมานั่งนี่มั้ย ที่แม่ลงน้ำเลย เดี๋ยว มาเนี่ย นั่งนี่ที่มาลงน้ำเลยมั้ย เออ
ขึ้นขึ้น น้ำเลยน้องโบเอา โบ ขึ้นเลยขึ้น
ยัวโน่โม ใจ
ตัวนี้หมุนเบาๆสบายมือนะครับ ตัวนี้
ยัวเล็บยัวร่างจากการนั่งมั้ง นัวชอบติดบ่อย เรียกแม่อังแม่ตีเนี่ย
โอ้ยสวนโอ้ได้โอ้
เรียกแม่
ตัวนี้จะใบนี้จะเป็นปลายเขียดนะครับนะ เป็นปลายเขียดนะครับ ดูนะครับ
ใบเหลือง นี่ นี่นะคืน เป็นจะบอกเองโย ตักไปตักอีกนะ เอาไปดูมาเตะ นะ เดี๋ยว ตรงมาพิจารณาให้ Mau chơi chơi hết thằng tao mạng được thật. Mình đạo xin nhau hút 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 tịch ép rồi.
นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เสียงนะครับ เสียงกึ่งสับถี่นะครับกบกระโดดสับถี่ๆนะครับ ผสมเขียดนะครับ ฟัง
จอกมาลักติ๊ก มาละ
แต่แม่ตะตู
หมุนช้าๆนะครับ แต่สับถี่ๆนะครับ
มาละได้มาละ
แม่มันใจตูแม่โยติตูตูมาจอ
ฮะฮะ
ฮะ
ไปมาแล้ว
เดี๋ยว
ฮะ อย่าเอาไม้ลงเลยว่า
ชอบ ปัดเอเลนสู้ มันลองไก
เดี๋ยวเราอยากดูหัวมัน
จะเลิกพูดเจริญ
เฮ้ย เราอยากดูหัวมันเลย
การลุยป่านะครับ เป็นเสียงแก้วนะครับ ถ้าบิดใบอีกก็จะดังอีกนะครับนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงนะครับใบลุยนะครับ ตัวนี้เหยียดตรงนะครับดูนะครับ
มาครั้งน้องเลย
โอเคครับเดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้นะครับ เฮ้ยมึงจะขึ้นมาทำไม ไอ้โตกล้องกูนะมึง
กัดพี่เอ้ย มันกัดแล้วพี่
เออ
โหดว่ะโหดว่ะตัวนี้ว่ะ
กัดโหดเหมือนโกรธเมียมา
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เอานิ่งๆนิ่งๆนะสับจ้อๆนะ ไม่ตีสั้นๆ ได้ขึ้นข้างบนนะได้แจ๋วเลยดิ นี่คานออกมาดูดจุ๊บ ส่งครับเนี่ยคิดเขาคิด เอาไปแนบข้างบนทีแบบว่าตีข้างบนสับบินเลยดิ
ยังไงมันลูกคล่องอยู่แล้ว
ลูกคอกอยู่แล้วไปขึ้นนู่นขึ้นนู่น มันนิ่งว่ะ ไม่ขึ้นข้างบนขึ้นบนเลยมันลูกคอกอยู่แล้วมันไม่ไปไหนหรอก
ลงลุกหน่อย
คือประวัติเอาแต่ทีแรก อันนี้ต่อจิ้มนี่เลยจิ้มนี่เลยจิ้มซ้ายเลยจิ้มซ้ายเลย ไหนมันนาเบียตา นาเบีย
ยาด้านคนเพิ่นมั่ง
จะเฮาจะเลื่อม ก็โหดแท้ ไหนมัน อ๋อจ้อนะ กระสูบบอ
ลูกคอกจริงหรือเปล่า
เออไม่เห็นมีเลยตา
มันจับตลอดเวลาน่าจะเป็นลูกคอกเนาะ
ไม่มีเม็ดมีเม็ด ตาเห็นลูกมันแล้วบ่ อู้นั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นหูส่งไม่ทัน ส่งไม่ทันลูกจริงว่ะลูกจริงว่ะแต่ไม่เห็นลูกว่ะ หล่นปุ๊บแม่งคว้าเลยอ่ะ โตดูปลาบินขึ้นบกด้วยโต เหมือนตีจิ้งจกยังไงงั้น อย่า คุย อุ้ย ไม่ถึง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 
แล้วกัด
มันต้องนั่งนี่สบายๆนี่ เคาะไป โอ้ยเรียบร้อยครับเอ้ย
เอาเจ้า
อยู่บินขึ้นมานี่ <laughs> บินขึ้นมา
นี่แหละหัวใจมัน เฮ้ยแชมป์ มีตัวเมียมีตัวเมียหรือเปล่า
เฮ้ย
ตาหา
โตบอกนี้เลยความมัน ตามันจะกัดอีกไหมตา มันโหดจริงไหม โอ้ย บินตัวที่สอง
สองตัวเลย ว้าวแจ๋วแจ๋ว โอ้บิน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 อีก
มาเทศเหยื่อลูกค้านะครับ